แต่เป็นที่น่าชื่นใจจังเลยครับ สาธุจ้า สาธุครับสาธุสาธุจ้าโอเคครับแหมเป็นที่น่าชื่นใจ เป็นที่น่าชื่นใจ อ่า อ่าเรียบร้อยครับพิมพ์แตกลายงาครับอ่าหายากนะครับอ่าหายาก มีสองสีให้เลือกสองรุ่น เป็นที่น่าชื่นใจจริงๆอ่า วันนี้เข้ามาเลยครับอยากจะเข้าร่วมองค์กฐินของทางวัด เรียนเชิญที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ สาธุจ้าแหมเป็นที่น่าชื่นใจจ้า ขอให้คุณเก่งๆนะจ๊ะอืม สวัสดีครับสวัสดีครับอืม อ่าเป็นที่น่าชื่นใจเป็นที่น่าชื่นใจจริงๆนะครับโอเคครับเดินเข้ามาเลยครับ คุณแบงค์สุอ่าคุณแบงค์ศรีนะครับคุณปางนะครับ แม่นางฟ้าปีนี้สวยๆทั้งนั้นนะครับ คัดสรรมาให้สวยสดงดงามในขบวน แห่นะครับตักบาตรเทโวโรหณะที่วัดหนองแดง ที่ยังถือประเพณีดั้งเดิมมานะครับ ที่ยังทำมาอยู่นะครับรวมทั้ง เทศมหาชาติสิบสามกันหนึ่งธรรมกถาเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานก็เสร็จสิ้นไป ช่วง สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น ตั้งแต่เก้าโมงเป็นต้นไปเมื่อวานนี้เทศนะครับ คุณนภาพรนะครับชาวบางโคกแล้วก็คุณ